กอดเลยกอดเลยเนาะกอดแม่มึงไปเถอะ แม่มึงจะได้รักมึง ว้ายว้าย อะไรล่วงเหรอแถวบ้านเหรอ
ไปได้
เอาเป็นแนวนอนสิ แนวนอนอะภาพฉันฉันขอเป็นแนวนอนไม่เอาแนวตั้ง
เออนั่นแหละ เออ ขอบคุณนะคะ
ถ่ายฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งฝั่งนู้นมันจะสวยกว่าฝั่งนู้นมันจะสวยกว่ามันเป็นภูเขาอะ
ใช่ฝั่งนู้นอ่ะ
ได้จ้ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่ไหนจ้ะอย่าเพิ่งไปขอร้องแหละนะอย่าเพิ่งไป
เออ
ขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปต้นไม้นี้หน่อยนะแม่นะ
พี่เขาขอถ่ายรูปหน่อย
สวยดี เขาฟังหูฟังอยู่
พอหูฟังคือไม่ได้นะ
ได้เดี๋ยวดูสิ ยังไงนะ
<laughs> พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะยังไงก็มาด้วยละกันเพิ่งเรียนจบเหรอจ๊ะ ฮะเพิ่งเรียนจบดีใจด้วยนะยังไงดีใจด้วยจ้ะได้จ้ะ ไม่ให้ถ่าย ไม่ให้ถ่ายรูปนะวันนั้นน่ะเคลียร์มาเลยหนูไม่ให้ถ่ายหรอกค่ะ มาเลย มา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 เนาะมามา จ้าอยู่ตรงนี้จ้า